เรียกว่าเป็นงานคู่ครั้งแรกปะที่เป็นงานแบบเนี้ย
ใช่อันนี้เป็นครั้งแรกของพวกเราเลย
อ่า จะใช่ก็ได้จะใช่น่าใช่
ใช่ไหม อืม
ใช่ก็ได้วะ
ใช่ก็ได้
ใช่ถ้าไม่รวมงานเปิดตัวซีรีส์อะไรเงี้ยอืม
อ่าใช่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 
เป็นยังไงบ้าง บรรยากาศ
โอ้
ก็จริงๆแล้วผมต้องถามน้องมิกนะเพราะว่าคือตัวผมเองเนี่ยเคยมาแล้วแต่ว่าน้องมิกเป็นรอบแรกของน้องมิกที่มาละครเวทีงานละครเวที
อ๋อ
ใช่ตอนนี้ก็มีเพื่อนมาด้วยละ
อ่า
อ่ะรู้สึกไงคุณรู้สึกไง
หนูรอลงก่อนเออโอเค
เออ
เออ
อันนี้อะไรนะ
บรรยากาศรู้สึกยังไง
บรรยากาศ ก็รู้สึกตื่นเต้นนะอันเนี้ยก็คนมาดูเยอะมากเลยเนาะ
อืมเยอะกว่าที่เราคิด
เยอะกว่าที่เราคิดเยอะเลยใช่ ต้องถามคุณกลับดีกว่าว่ารู้สึกไงว่าปกติมาดูคนเดียวเนี่ย
อา
แล้วรอบนี้มีผม่มาดูด้วยเนี่ย
ก็รู้สึกสบายใจขึ้นเพราะว่ายิ่งเหมือนเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องเขาเรียกว่าเกี่ยวกับลี้ลับหน่อยๆ
อ่า
ผมก็อาจจะไม่ค่อยถนัดก็เลยดีที่มีเพื่อนมาดูด้วย
จริงๆก็คือไม่ชอบแนว นี้เหรอ
ก็ พอดูได้ครับพอดูได้แต่จะไม่ค่อยไม่อยากดูคนเดียวเท่าไหร่ใช่
จะสะดุ้งไหม จะสะดุ้งไหมจะสะดุ้งไหม
ก็เอาจริงๆทำอะไรผมไม่ค่อยได้ขนาดนั้นนะแต่ก็
บอก
ต้องรอดู เดี๋ยวผมมาปกป้องคนนี้
ต้องบอกมิกไว้ก่อนไหมว่าเออถ้า
เออไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องกลัวนะ
ตอนจังหวะ
ไม่น่ากลัวขนาดนั้น
อ๋ออืม
จริง
มิกยังไงคะ
เดี๋ยวรอตอนดูแล้วกัน
รอดูว่าใครปลอบใครต้องรอดูว่า
<laughs> รอดู
ให้กลับมา
ใครปลอบใคร
ตอนจริงดีกว่า
บอกเลยค่ะว่าใครบอกใคร
อืม
ใช่
เป็นยังไงบ้างตอนนี้ซีรีส์ถ่ายไปถึงไหนแล้ว
ถ่ายจบแล้วตอนนี้ใช่
ก็
ฮะ
ถ่ายจบแล้วตอนนี้
อ่า
ใช่โอ้โห
ใช่
โล่งอกเลยไหมพอถ่ายจบ
โล่งอกโล่งอกมาก
ก็รู้สึกได้นอนเยอะขึ้น
อ่ารู้สึกนอนเต็มอิ่มขึ้นอะไรอ่ะ
ใช่
ไม่รู้สึกโล่งอกขึ้นเพราะว่าถ่าย
ก็นี่
เยอะนะ
ถือว่าระดับหนึ่งเลยใช่ครับก็
เยอะเลย
ถ่ายเยอะแล้วก็เรียกว่าพวกเราทุกคนตั้งใจกันมาก
ตั้งใจมากใช่
เนาะ
<laughs> ตั้งใจจริงๆตั้งใจจริงๆพวกเราตั้งใจมากใช่เพราะว่ามันเป็นเรื่องแรกของพวกเราด้วย
ตั้งใจจริงๆตั้งใจจริงๆใช่แล้วก็ อืมใช่ใช่ใช่
เราก็อยากทำให้มันดีมากๆดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยก็ทุกคนตั้งใจที่สุดแล้วครับใช่
ใช่ใช่
นี่เป็นเรื่องแรกของทั้งสองคน
ก็จริงๆแล้วก็ของ
ใช่
ทั้งผมมิกแล้วก็น้องๆอีกหลายคนเลยเป็นเรื่องแรกของพวกเราแล้วก็พวกเราก็ตั้งใจทำกันมากนะอยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
แบบถ่ายทำเสร็จแล้วแล้วแฮชแท็กมันจะเปลี่ยนไปไหมใครจะเป็นซ้ายสุดใครจะเป็นขวาสุด
อืม
อ่ะ มันก็ต้องมีก่อนอยู่แล้วว่าเอ
เอ อมันต้องมีลุกแหละนะ
อ
ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันเดี๋ยวรอดูแล้วกัน
<laughs>
เรายอมเหรอลุกเรายอมเหรอ
ก็ใครอยากพูดอะไรพูดไปเดี๋ยวรอดูในซีรีส์ทุกคนก็เห็นเองนะครับ
เออ
อ่า
แปลว่าตอนนี้ก็คือยังต้องรอลุ้นกันอยู่แฟนๆก็ไอ้นี่
อ่าใช่
รอลุ้นรอลุ้นครับ
ก็อยากให้ทุกคน ตัดสินใจเอาเองแล้วกันว่าจะเป็นยังไง
ใช่
อย่างนี้แฟนๆเชียร์ฝั่งไหนได้เข้าไปดูไหมว่าแฟนๆเชียร์ฝั่งไหนว่าแบบ
หืม
เฮ้ยจะเป็นฝั่งมิกก่อนหรือลุกก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าก็สูสีเลยนะ
เออ
สูสี
สูสีเลยนะ แต่ก็นั่นแหละ เดี๋ยวต้องรอดู
ต้องรอดูต้องรอดูเลยใช่
ต้องรอดู
ในใจคือแบบว่ามีหรือยังแต่ในใจมิกเมื่อกี้ก็คือชัดเจนแล้วนะ
นี่
เรายอมไม่ได้อยู่แล้ว
<laughs>
เออซีรีส์จะได้ดูเมื่อไหร่คะ
ก็
โอ้ยังบอกไม่ได้ครับแต่ว่าเร็วๆนี้แน่นอนใช่
เร็วๆนี้ แต่เร็วๆนี้แน่นอนใช่
แต่ตอนนี้ก็คือจะเห็นแบบไปทำกิจกรรมอะไรคู่กันไลฟ์สไตล์อะไรบ้างไหมอ่ะ
ใช่ก็ คงเริ่มมีเรื่อยๆคือจริงๆแล้วเราก็เจอกันบ้างแต่ว่าช่วงนี้ก็เหมือนสอบกันทั้งคู่เลย
เริ่มมีเรื่อยๆแล้ว
เออ
แต่เดี๋ยวสอบเสร็จก็คงได้ทำอะไรด้วยกัน
ครับ
ส่วนใหญ่เราชอบอะไรเหมือนกันอ่ะ
กีฬาเนาะกีฬา
กิจกรรม
กีฬา
กีฬาเลย
ใช่
ฟุตบอล
ฟุตบอลเนี่ยชอบเหมือนกัน
อ๋อ
ใช่ใช่
ฟุตบอล
ชอบทีมเดียวกันหรือชอบเล่นเหมือนกันแต่ว่าไม่ชอบคนละ
แล้วก็ ทีมไม่น่าแต่ว่าก็
อาจจะชอบคนละทีมแล้วแหละถ้ามองเงี้ย
แต่ก็ชอบเล่นฟุตบอลเหมือนกันใช่
ชอบเล่นฟุตบอล
เออ
ใช่คือจริงๆแล้ว
แล้วเห็นตีกอล์ฟด้วยนี่ตอนเนี้ย
อ๋อใช่ใช่ใช่มีช่วงนี้ผมมาอินตีกอล์ฟ
อ่า
อ่า
คนนี้ก็อินตีแบด
ตีแบดตอนนี้ตีแบด
นี่ช่วงนี้ก็เล่นหลายกีฬาแต่ว่าจริงๆแล้วพวกผมเนี่ยเตะบอลด้วยกันมาตั้งแต่เด็กแล้วนะ
ใช่ใช่ ใช่ตั้งแต่ประถมเลย
ใช่หลายคนอาจจะไม่รู้คือเราไปทีมเดียวกันมาตั้งแต่ตอนประถมแล้ว
ใช่ ใช่
อยู่โรงเรียนเดียวกัน
แปลว่ารู้จักกันมาตั้งนานแล้วรู้จักกันมากี่ปีแล้วอะ
ใช่
โห
ก็เจอหน้ากันมาตั้งแต่แบบ
ประถมอ่ะ
เออแบบผมเด็กมากอ่ะประถมเลยอ่ะใช่
อืม
แต่พวกเธอไม่ได้เด็กมากค่ะ
อ้าวเหรอ
<laughs>
สมัยหนุ่มๆไงสมัยหนุ่ม
ประถมแหมตอนนี้พวกเธอไอ้นี่มากเลยเนาะ
ๆเออ
ผ่านมานานแล้วอืม
แปลว่ารู้จักกัน นานมานานแล้ว
นานแล้วครับใช่
แต่ไม่เคยคิดว่าเราจะมาได้แบบเป็น partner กัน
เออไม่น่าเชื่อเหมือนกันเนาะ
ก็ เรียกว่าตกใจเหมือนกันแล้วก็ นั่นแหละก็ไม่ได้คิดว่าจะมาเจอกัน ใน จุดนี้ใช่ใช่ในจุดนี้
จุดนี้ใช่เขามันเรียกว่าพรหมลิขิต
อืม
เออ
พรหมลิขิตก็ได้พรหมลิขิตแล้วกัน
อ่ะเดี๋ยวรอดูเลยว่าพรหมลิขิตจะไปถึงไหนอ่ะ
อ่า อ่า โอเค
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ